เครื่องนี้เป็นเครื่อง Incubator Shaker นะคะ อยู่ที่ห้องทอสองห้าศูนย์นะคะ เวลาที่เราใช้งานก็จะเปิดสวิตช์ด้านข้างค่ะ รอจนเครื่องโชว์หน้าจอที่ให้ตั้งค่านะคะ เมื่อโชว์หน้าจอนะคะ มันก็จะมีหน้าจอความเร็วรอบนะคะ แล้วก็หน้าจออุณหภูมินะคะ ให้เราตั้ง กด select กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแถบขาวแบบนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆจนหน้าจอแถบขาวมาที่ อาร์ พี เอ็ม นะคะ แล้วก็หมุนไปอีกหนึ่งครั้งจะโชว์หน้าจอให้เราตั้งค่านะคะ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเราต้องการตั้งความเร็วรอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ หมุนไปด้านหน้าค่ะ ถ้าเราต้องการลดความเร็วรอบก็หมุนย้อนกลับนะคะ เสร็จแล้วก็กดเซตค่ะ จำหนึ่งครั้ง แล้วเราก็หมุน ไปอีกหนึ่งครั้ง แถบขาวจะมาอยู่ที่ตัวตั้งค่าอุณหภูมิค่ะ หมุนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะมาอยู่ที่การตั้งค่าที่เป็นตัวเลขนะคะ เราก็จะกดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการที่ ยี่สิบแปด หมุนย้อนกลับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ ยี่สิบแปด แล้วเราก็จะกดหนึ่งครั้งเพื่อที่จะจำค่า เสร็จแล้วเราก็เปิดฝาค่ะ จะต้องเหยียบทางด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเปิดฝา แล้วเราก็จะใส่ flask ตัวอย่างที่เราต้องการเช็คนะคะ เวลาใส่ flask ค่ะ เราจะ balance ให้ตรงข้ามกันนะคะ balance flask แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝา กดสตาร์ท เครื่องก็จะหมุน สมมุติว่าเราบ่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดเครื่องค่ะ กดปุ่ม stop ค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ เหยียบที่เหยียบด้านล่างนะคะ แล้วก็เปิดฝาออก เอาตัวอย่างออกนะคะ ปิดฝาค่ะ จากนั้นก็ปิดเครื่องนะคะ สวิตช์ด้านข้าง